รู้ซึ้งถึงความลำบากสำหรับหนุ่มแมทธิว บริจาคพัดลมให้ผู้รอตรวจโควิด -19 ค่ะสำหรับแมทธิวดีนได้มอบหมายให้ผู้จัดการส่วนตัวนำพัดลมขนาดใหญ่ 5 ตัว มามอบให้สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมือง เพื่อช่วยบรรเทาประชาชนที่มารอรับบริการตรวจโรคโควิด -19 ค่ะโดยทางด้านอินสตาแกรมของผู้จัดการส่วนตัวแมทธิวได้โพสต์ว่า จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนี้มีประชาชนจำนวนมากเข้ารับการตรวจเชื้อไวรัสโควิด -19 พี่แมทเองได้คำนึงถึงสภาพอากาศและปริมาณคนที่มารอรับการตรวจ จึงอาจต้องใช้เวลานานต้องรอในสภาพอากาศที่ร้อน จึงได้สั่งให้ผมติดต่อซื้อพัดลมขนาดใหญ่จำนวน 5 ตัว ส่งที่สถาบันป้องกันควบคุมโรคเขตเมืองอย่างด่วนเพื่อบรรเทาอากาศที่ร้อนอบอ้าวเหลือเกิน ตอนนี้ทางสถาบันได้รับพัดลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หวังว่าจะพอช่วยลดความตรึงเครียดและความกระวนกระวายกันได้ ทำให้ใจเย็นๆขึ้นได้ ไม่มากก็น้อย และขอบคุณแพทย์ที่ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อย พวกเราจะสู้ไปด้วยกันครับ เป็นกำลังใจให้ เรียกได้ว่าก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ยังคงสร้างประโยชน์ให้กับสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ